งานหนังสั้น
งานหนัง
ใช่ก็หนังสั้นมันมีได้ทำเป็นแบบว่า exhibition แล้วก็ได้ส่งไปต่างประเทศอะค่ะแล้วก็ได้ทั้งหมด 6 ประเทศ
โอ้
ดีใจมากดีใจมาก
ประเทศอะไรบ้าง
ใหม่ใหม่ใหม่
ได้ที่อิตาลีนะคะแล้วก็ได้ที่อินเดีย ได้ที่สโลวาเกีย กำลังคิดอยู่ไล่ๆคิดอยู่เนี่ยได้ที่เบอร์ลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แล้วก็ที่ไทยด้วย
เป็น โซนยุโรปหมดเลย
อิตาลีใช่ใช่ใช่โซนยุโรปได้
จริงๆหนังสั้นของเรานี่เราทำเป็นแบบยังไงอะคะเป็นหนัง art หรือยังไง
ใช่ค่ะ เป็น art film ก็คือเป็น experimental short film ก็คือเป็นหนังสั้นทดลองที่ทำส่ง festival เมืองนอกแล้วก็เราได้
จริงๆการทำของเราจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายของเราจริงๆอยากได้อะไร
ใช่ คือหนึ่งคือความรักเลยเราชอบเรารักในการทำหนังเราแบบเพิ่งเริ่มด้วยค่ะแต่ว่าเราอยากทำหนังเพื่อแบบว่า support เหมือนความรู้สึกความคิดของมนุษย์กับสังคม
อืม
ใช่เพราะด้วยเราชอบเขียนชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วด้วย
ซึ่งพล็อตก็คือเป็นเราเอง
พล็อตเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับชื่อเรื่องมายา คือคนที่หลงในแสงสีในแบบว่ามันมายามันตีได้หลายแง่มาก มันไม่ใช่เฉพาะว่าแสงสีอะไรอย่างเดียว มันอาจจะเป็นทั้งเรื่องของชื่อเสียงเงินทองหรือเรื่องของความรักความคิดอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเป็นมายาได้หมดเลย แต่อยู่ที่ว่าเราจะสลัดตรงนั้นมันออกได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เราใช้เวลานานไหมตรงที่
นะ
คิดพล็อต
ว่าจะรังสรรค์ออกมาทุกอย่าง
เออประมาณ3
ลงตัว
เดือนก่อนที่จะทำแล้วก็ถ่ายอีกประมาณรวมทั้งหมดประมาณ5 เดือนได้ค่ะใช่
เราอยู่ในขั้นตอนไหนบ้างคะพี่
ตอนนี้คือเสร็จแล้วกำลังจะทำเรื่องใหม่ <laughs> กำลังจะทำเรื่องใหม่เรื่อง
ค่ะ
Fear ค่ะเรื่องหนังสั้นเรื่องใหม่
เรียกได้ว่าอยู่เบื้องหลังเต็มตัวเลย
จริงๆก็อยู่เบื้องหลังแล้วก็แอบแวบมาเบื้องหน้านิดนึงเพราะว่าเรื่องมายาก็แบบว่าแอบมีแบบว่าเป็นในเรื่องเล่นเป็นตัวกิเลสเดินมาแบบว่าปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยออกมานิดหน่อยค่ะ
มือหน้าด้วย อ่า
จริงๆเป้าหมายของเรามันขนาดไหนครับ
ค่ะ ไปถึง
เราอยากเหมือนแบบเราอยากให้หนังสั้นของเราอ่ะมันแบบไปได้ หลายๆที่แล้วก็ให้เป็นเหมือนอยากจะให้เป็นแบบว่าเป็นตัวแทนคนไทยก็ได้แบบว่าเออแบบได้มีชื่อเสียงในเกี่ยวกับเรื่องหนังตรงนี้อะไรเงี้ยแต่มันมีก็เพิ่งเริ่มนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นแบบว่าจริงจังอะไรขนาดนั้นเพิ่งเริ่มจริงๆอะไร
อ่า ค่ะ
อย่างปีนี้มีคร่าวๆไว้สักกี่เรื่องไหมคะที่คิดไว้
เงี้ย ตอนนี้หนังสั้นที่จะทำคืออีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
ใช่ค่ะอีกหนึ่งเรื่องชื่อเรื่อง Fear เป็นหนังสั้นเกี่ยวกับความกลัวแต่ว่าก็จะใช้เวลาประมาณ8-10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีแรงสนับสนุนหรือว่าเราเองทุนเราเองหมดเลยคะ
เออสปอนเซอร์
คือจริงๆอ่ะสองเรื่องอะเราทำเองแต่ว่าเรื่องเนี้ยเราอยากขอสปอนเซอร์เหมือนกันค่ะถ้าใครมีใครสนใจแบบว่าอยากเห็นคุณค่างานศิลปะของมัดหมี่อะไรเงี้ยก็
เออ
ค่ะ
อยากให้เป็นสปอนเซอร์ <laughs> จริงๆเพราะว่าทำมาเองมาสองเรื่องแล้วอะไรเงี้ยใช่
ค่ะพี่มันมีแล้วงานศิลปะเนี่ยไปโชว์เมืองนอกแล้วเมืองไทยนี่คือมันเปิดโอกาสขนาดไหนไหมคะ
จะมีโอกาสไหมคะ
ไทยมันมีเพิ่งไปมาค่ะที่เขาใหญ่เป็นไทย
อืม
Terrifying Film ของอาจารย์สมเถาสุจริตกุลอันนี้ก็ได้เป็น Official Selection แล้วก็เป็นได้ในส่วนของ คนดูอะ award อะไรสักอย่างใช่เป็น Social Award
ค่ะมันต่างกันไหมคะความแบบความคลั่งงานศิลปะคนต่างประเทศกับคนในประเทศไทยเรา
มันมีว่า ศิลปะเนี่ยมันมีว่าคนชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความคล้ายกันแหละแต่ว่าเมืองไทยเราเปิดกว้างแค่ไหนมันอยู่ที่การเปิดกว้างแล้วก็การรับของเรามากกว่าแต่มันมีว่าเดี๋ยวนี้ช่วงเนี้ยคนไทยก็เริ่มเหมือนแบบว่าเปิดกว้างด้านศิลปะมากขึ้น
อืม อืม
คนเริ่มเสพงานศิลปะไป exhibition ไปดูอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะภาครัฐเองก็มีส่งเสริมบ้าง
เออ เออ
อะไรนะคะ
ภาครัฐก็มีส่งเสริม
เอาให้สลีปให้สลีปมันจบเออ
ใช่มีก็มีใช่ ค่ะ
มันเหมือนว่ามันมีความหวังขึ้นไหมคะกับ
มีความหวังกับวงการ
วงการหนังเนาะเออ
มีความหวังขึ้นมากแล้วมันมีก็ไม่ได้ expect คือมันเหมือนแบบเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังแต่เราได้เกินคาดหวังเราก็เลยมีความสุขแล้วฮึดอยากทำต่อค่ะ
อืม
ใช่
อีกเรื่อง
เดี๋ยวขอ
เรื่องงาน
เนาะ
happy แล้วเนาะ
ขออนุญาตอัปเดตเรื่องหัวใจนิดนึง
<laughs> ตอนแรกจะมาเนี่ยตอนแรกหัวใจจะมาแต่ว่าหัวใจติดงาน
เออ อ๋อ
ตอนนี้เป็นยังไงแบบสถานะแบบ พอจะบอกได้เลยไหม
ได้ค่ะก็ดีนะคะดีค่ะศึกษากันไปเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขไปเรื่อยๆใช่ช่วยก
อืมั
นแบบว่า support กันในทุกๆด้านด้านใจด้านเรื่องของการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอเค
ระยะเวลาตอนนี้แบบเท่าไหร่แล้ว
ระยะเวลาเหรอคะถ้าถามว่ารู้จักกันเนี่ยก็จะปีแล้วแต่ว่า คบจริงๆนะแบบ5-6 เดือนมั้งน่าจะ
ไปรู้จักกันได้ไง
<laughs> รู้จักกันได้ไงรู้จักกันที่สยามค่ะก็คือเขาไปเจอกันก็คือเขาทำงานแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเขาก็มา add Instagram เราแล้วเขาก็มาทักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักเขาตอนแรกใช่
เราได้ไปแบบก็เห็นแบบว่าแบบมีไปไหนไปอะไรด้วยกันตลอด
ก็ใช่มีแบบไปรีวิวต่าง
อ่า
<laughs> ไปรีวิวสถานที่ไปรีวิวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เออ เออ อะอะไรในตัวเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบน่าสนใจหรือน่าคุยด้วยอะไร
ประทับใจ
เออสำหรับมันมีว่าวินเป็นคนอ่อนโยนเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนมากแล้วก็มีความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุ
อย่างเงี้ย อ่า
แบบเขาเป็นครูด้วยอะค่ะก็เลยคิดว่าแบบเขาก็ช่วยอะไรเราได้หลายๆอย่างให้เราแบบใจเย็นขึ้นให้เราแบบคิดก่อนพูดอะไรอย่างเงี้ยมันมีเองก็เป็นคนใจร้อนมาก
อ่า
ก็ค่อนข้าง balance กันดีความไม่เหมือนกัน
อ่า
พี่มีอาจจะไม่ได้เปิดตัวแบบ100%อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคน
<laughs> ค่ะ แต่ก็ลงอินสตาแกรมเยอะอยู่ค่ะ
ใช่แต่เรา ใช่หมายถึงว่า คือมันไม่ได้ออกมาพูดเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
ใช่ใช่ไม่ค่อยไม่โอ้โหนี่คือ
อันนี้คือครั้งแรก
น่าจะครั้งแรกที่แบบว่าอลังการงานสร้างมากแม่
เออจริงจริงจริง
เห็นสวีทกันอยู่บ่อยๆเนาะ
เออ
<laughs> ก็ พอดีพอดี
ความหวานเขาแบบเขาข้างหลังไหมฮะ
เขามี moment ยังไงบ้าง
เออเขาเป็นคนใส่ใจอะค่ะแต่ว่าเขาจะไม่ได้หวานอะไรมากไม่ได้จะซื้อดอกมงดอกไม้อะไรมากแต่ว่าล่าสุดเราก็บอกว่าเอออยากให้แบบว่า
อ่า
ให้แบบมีแบบดอกมงดอกไม้บ้างสิวาเลนไทน์ก็ไม่มีให้นะแต่ว่าบอกว่าการได้อยู่ด้วยกันการ
เออ
spend time ได้คุยกันเงี้ยมันคือความหวานแล้วสำหรับเขาเราก็แบบแต่เราอยากได้ดอกไม้อะ <laughs> แบบว่า
<laughs> อันนี้คือบอกทางอ้อม
ใช่แล้วแบบเขาก็เลยไปซื้อดอกไม้มาให้แต่ไปซื้อดอกไม้หลังจากนั้นแล้วดอกไม้เหี่ยวมากคือเป็นเหมือนร่มคือดอกไม้เป็นแบบเนี้ยแบบเป็นรูปร่มอย่างเงี้ยแล้วมีแบบเขาบอกเขาเลยไม่กล้าให้ไม่บอกไม่เป็นไรหรอก
อ่า อ่า
อายุเท่ากันหรือว่าอายุ
เขาน้อยกว่าเราค่ะแต่ว่านิสัยเขาไปไกลกว่าเรามากหลายๆอย่างเขาไปไกลกว่าเรามากใช่
อ่า ประมาณกี่ปีประมาณกี่ปี
อะไรนะจ๊ะ
ประมาณน้อยน้อยกว่าประมาณกี่ปีคะ
เกือบ4 ปีกว่าใช
อ่า
่
กระชุ่มกระชวยไหมคะ
<laughs> เออมันก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่เนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีแฟนเด็กอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ดีค่ะ
อย่างตอนเล็ก
แสดงว่าเราก็เด็กพอเราคบกับเขาเราก็ทำตัว
เออ
ใช่ทุกคนบอกว่าเราดูเด็กกว่าเขา
เป็นเด็ก
เอ
บางที
เออ
ออันนี้เป็นข้อดีว่า
แรง เดี๋ยวนะนี่
เออ
เล่นตัวเองนะ
เออ
กับความกับครั้งนี้เราคาดหวังไว้ยังไงบ้าง
ไม่ได้คาดคือมันมีคิดว่ามันมีอายุเท่านี้แล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแค่นั้นเลยค่ะแล้วเขาเองก็เหมือนกันแล้วเขาเป็นคนที่จริงจังมากเป็นคนที่วางแผนชีวิตวางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม อืม
มีวินอยู่ข้างๆก็ดีอะค่ะช่วยเป็นพลังใจ
อืม เออ
ต้องมีอะไรปรับจูน
เฮ้ยแรงแรงแรงพี่นักข่าวบอกฮืออย่างเงี้ย
เออเออ
ต้องมีอะไรปรับจูนกันเพิ่ม
หนูว่า ปรับเยอะค่ะปรับเยอะมากเพราะว่านิสัยเราไม่ได้เหมือนกันใช่แต่เราอาจจะมีอะไรที่ชอบเหมือนกันเช่นงานศิลปะ
อ่า
การแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องหน้าเรื่องเฟียเขาจะมาเล่น
อ๋อ
หนังสั้นเรื่องหน้าเขาจะมาเล่น
เรา
อ่
ใช่
ช่วยกันเนาะ
า
วินเป็นครูสอน นายแบบอะค่ะเดินแบบด้วยแล้วก็ครูสอนในเรื่องของการเคลื่อนไหว
แบบ
movement ของ The Cave ค่ะ
อืม
ใช่
อืม
แสดงว่าเขาตามใจเราใช่ไหมครับเพราะเราดูแบบว่า
เขาก็ไม่ได้ตามใจเรานะคะเขาเป็นผู้ชายคนแรกที่ไม่ตามใจเราเลยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจ
เออ
เอา
น่าเรียนรู้น่าเรียนรู้อย่างเงี้ย
เรียกว่า
มันดู
เออ
เพราะก่อนหน้านี้โดน
ร้าย
spoil ไงเป็นคนแบบเป็นพี่โตสุดไปเลยไงก็จะแบบอ่ะแล้วแต่ทุกคนก็แล้วแต่เราแต่อันเนี้ยเรารู้สึกแบบบางอย่างก็ไม่ได้ดั่งใจแต่มันมาเพื่อฝึกเราอะไรอย่างเงี้ย
เออแสดงว่าเขามีความเป็นผู้นำมากกว่า
เขาเป็นผู้นำค่ะใช่
อ๋อ
เราก็เป็นผู้นำนะแต่เขาเป็นผู้นำเหมือนกัน
เออ
ๆนำ
อย่างรอบข้างว่า
เออ
กว่าเรา
อย่างรอบข้างว่ายังไงบ้างครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เราว่ายังไงบ้าง
เออ
ก็เขาแบบว่าให้อิสระเราในการตัดสินใจอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ไปทานข้าวบ้านเขาเหมือนกันบ้านเขาก็น่ารักมากเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็แบบ
อืม
คุณแม่ก็แบบว่าไปธรรมะธัมโมไปสวดมนต์ไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่
อืม อ่า
แล้ววันนี้เรามองความรักยังไงบ้างสำหรับเราตัวเราเอง
มองความรักเป็นยังไงบ้างมันว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันก็คือสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราคาดคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการแต่ว่าเราอยู่กับวันเนี้ยแล้วสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอะคือคนที่อยู่ตรงหน้าเราเขาทำให้เรามีความสุขแค่ไหนแล้วทำให้เราโตขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นไหมแล้วมีว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วมีรู้สึกว่าเขาตอบโจทย์ตรงนั้น
อืม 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 อ่าแล้วมองไกลไหมคะกับความรักครั้งนี้เออ
ใช่ <laughs> ไปถามเขาได้ไหมเนี่ยเสียดายเนี่ยวินไม่มา
ไม่
<laughs>
เนี่ย
มาไงวันนี้ก็อยากให้มา
วิน
เออ
จริงเออจริงๆมันเห็นภาพไหมพี่มันมีว่าแบบมันจะมีอนาคตร่วมกันยังไงอะไรเงี้ย
เออมอง ว่ามันจะยังไงอะไรเงี้ย
ก็เอาอยู่กับวันนี้ก่อนดีกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มองค่ะก็มองแต่ว่าเพราะว่าวินเองเขาก็จริงจังถ้าเขาสัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์มาวันนี้เขาก็จะต้องพูดแน่ๆ
อ่า อืม เขาน่าจะจริงจังอ่
อ่
ว่าเขาจะพูดอะไร
า
า
บ้างแต่ว่าตัวเราอ่ะเราก็เป็นผู้หญิงเนาะเราก็พูดประมาณนี้พอ
อ่า
เออ
safe
เออ โอเค
safe zone ไว้ก่อนนะ
ขอ save ไว้ก่อน
เออแต่เรียกว่ามันเป็นช่วงที่